สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรักแล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจนะคะ อยากให้ไพ่ยิปซีนะคะ เป็น guideline ตอบคำถาม ภายในใจว่าเรื่องราวนั้นนะคะ ไปต่อได้หรือไม่ได้รับไว้เป็นพลังงานที่ดีๆนะคะ เป็นพลังงานที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขนะคะ กับตัวเราฟังไว้แล้วก็ เป็น guideline ส่วนหนึ่งนะคะ topic ของเราวันนี้อีกหนึ่ง topic ค่ะ เราจะมาดูซิว่าเขาต้องการจะบอกอะไรกับคุณตอนนี้นะคะ เขาต้องการบอกอะไร กับคุณตอนนี้ 3 ภาพให้เลือกค่ะไพ่ Oracle Card นะคะ สับแล้วก็สุ่มเปิดหน้าไพ่ให้เรียบร้อยแล้วโฟกัสที่ภาพค่ะ ภาพที่ 1 นะคะ ภาพที่ 2 ค่ะ ภาพที่ 3 นะคะ ทำสมาธิให้นิ่งค่ะ ดึงดูดที่ภาพใดเลือกภาพนั้นนะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนค่ะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่ 1 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ เขาต้องการจะบอกอะไรกับคุณตอนนี้นะคะ เรามาดูซิ เขามีอะไรจะบอกหรือเปล่า ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่ 1 ค่ะ เอ้ย Lover นะคะ ทุกคนคิดถึงคุณนะคะ Lover มันเป็นความรู้สึกของ การตกหลุมรักนะคะ การมีความรักความผูกพันนะคะเสน่หากับคุณอยากเป็นคู่รักกับคุณนะคะ เพราะว่าระหว่างคุณกับเขามันเหมือน destiny นะคะ เหมือนบุพเพสันนิวาสที่ทำให้มาเจอกันจริงๆ การตกหลุมรักกัน การมีความสัมพันธ์ มีความรู้สึกที่ผูกพันกันนะคะ เขายังรู้สึกรักชื่นชอบคุณมากๆ แล้วก็ยังตัดคุณไม่ขาดเลย เพราะฉะนั้น มันเป็นความรู้สึกของการได้เหมือนกับเป็นการผูกนะคะ สายใยเห็นไหมคะ ผูกมั่นหมายนะคะ ถูกมั่นหมายถูกจองไว้แล้วนะคะ ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะ เป็นคนที่ใช่ซึ่งกันและกันนะคะ มันเป็นความหมายของ ความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนอะไรที่มัน อบอุ่นคุ้นเคยมากๆนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ คุณอาจจะไม่เคยได้รู้สึกกับใครมาก่อนนะคะ ถ้าเป็นรักแท้รักที่ใช่จริงๆนะคะ ยังไงคุณจะรู้สึกแปลกมากๆ และคุณจะไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนนะคะ เป็นดั่งบุพเพสันนิวาสนะคะ ที่เกิดมาคู่กัน เขารักเขาและชื่นชอบคุณอยู่ เขายังตัดคุณไม่ได้เลยนะคะ คิดถึงคุณนะคะ เรามาดูอีกสิ 7ถ้วยนะคะ การได้รู้สึกของความสุขของความสมหวังนะคะ การจินตนาการโลดแล่นบนเส้นทางของความรัก เหมือนกับตอนนี้เขากำลังมโน <laughs> นะคะ เขากำลังคิดถึงแบบ พอคนเราอะค่ะ มันมีเวลา มันมีความรู้สึกของการที่เราตกหลุมรักใครสักคนหนึ่ง เรามีความรักกับเขา มีความรู้สึกกับเขา เราอยากที่จะ มันจะแฮปปี้มากๆ มันจะเหมือนล่องลอยไปนะคะ <laughs> ล่องลอยไปเพ้อฝันไปแบบ อ๋อ อยากอยู่กับเธอจังเลย อยากเจอหน้า อยากคิดถึง อยากมาอยู่ใกล้ๆ อยากส่งข้อความหา อยากที่จะทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นการจินตนาการ ความเพ้อฝัน ความมโนนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ 7ถ้วย โลดแล่นอยู่ในความคิดของเขานะคะ มาดูซิได้อะไรอีก The Sun นะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณมากๆเลยนะคะ มันเป็นดั่งดวงตะวันที่อบอุ่นอยู่ภายในใจ ความรู้สึกมันอบอวลมากๆเลย ที่มันได้รู้สึกมีความ ที่ได้มีความรักหรือความสุขการได้ อยู่ใกล้ๆกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้น มันเหมือนกับ ต้องการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบ พัฒนาไปทางที่ดีแบบคู่รักจริงๆนะคะ ที่เขาต้องการนะคะ The Sun นะคะ ไพ่สวยงามมากๆนะคะ The Sun เขาต้องการที่จะเดินหน้าต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็อยากที่จะทำแบบนั้นให้ได้ด้วยนะคะ สองไม้เท้า เห็นไหมคะ เป็นคนทางไกลก็ได้ค่ะ เขามองอนาคตกับคุณแบบมีความมั่นคง แล้วก็อุดมสมบูรณ์ เห็นไหมคะ การที่แบบสร้างอนาคตด้วยกัน แล้วก็เจริญเติบโตงอกงาม เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ เกินความคาดหวัง เขาคาดหวังในใจไว้อย่างมากๆเลยนะคะ ว่าจะ ได้เคียงคู่เคียงข้างกับคุณนะคะ ได้แต่งงานกัน แล้วก็ได้ใช้ชีวิตในอนาคตแบบ มีความสุขด้วยกันทั้งสองคน ถึงแม้มันจะเป็นความสุขที่ ไม่ได้ร่ำรวยหรือว่าอะไรก็ตามเห็นไหมคะ แต่มีความอุดมสมบูรณ์และมีความสุขมั่นคงมั่งคั่งด้วยกันนะคะ ด้วยหัวใจด้วยจิตใจของคุณกับเขานะคะ ที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกัน แล้วก็มีความสุขมากๆ เขามองอนาคตกับคุณนะคะ แบบคู่รักเลยทีเดียวนะ มาดู อีกนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ คนคนนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่โรแมนติก friendly แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์มากๆ อัธยาศัยดี เขาอยากที่จะ มาหาคุณ มามอบความรักให้กับคุณ ความรู้สึกของความรักนะคะ การก่อเกิดในเรื่องของความรักความรู้สึกที่มันฟูฟ่องภายในหัวใจอะค่ะ เหมือนกับว่าพอได้ตกหลุมรักแล้ว พอได้คิดถึงแล้วอยู่ใกล้แล้ว มันไม่สามารถหยุดยั้งความรู้สึกความรักนั้นได้เลยนะคะ ความรู้สึกที่ เริ่มต้น พอเริ่มต้นแล้วมันก็มองไปยังอนาคตนะคะ มองไปยังอนาคตว่า จะทำยังไงดี ถ้าจะอยู่แบบนี้ ถ้าจะสร้างอะไรไปด้วยกัน มันจะต้องเป็นแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากเดินมามอบความรักความรู้สึกให้กับคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ อัธยาศัยดีนะคะ friendly แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาคิดว่าคุณกับเขาคือคนที่ใช่ซึ่งกันและกันนะคะ อยากแต่งงานกับคุณนะคะ lover นะคะ อยากแต่งงาน แล้วก็ The Sun นะคะ ไพ่ที่สวยมาก เขาอยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการแต่งงานหรือว่าการมีคู่กับคุณนะคะ เป็นคู่ครองความรัก Two of Cups นะคะ เขาต้องการบอกคุณว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา คนที่เขาอยากแต่งงานด้วย เป็นบุพเพสันนิวาส เป็นคู่แท้ซึ่งกันและกัน เป็นอารมณ์เหมือน twin flame นะคะ คุณสองคนอาจจะมีความแตกต่างกัน แต่มีความเหมือนกันนะคะ ใจตรงกัน เคมีเข้ากัน ศีลเสมอกัน นะคะ ดั่ง รักแท้คู่ twin flame ทางจิตวิญญาณจริงๆนะคะ ตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ รู้สึกมีความอบอุ่น มีความคุ้นเคยนะคะ รู้สึกตามหากันมานานแสนนานมากๆจริงๆนะคะ และเขาอยากแต่งงานกับคุณด้วยนะคะ แล้วก็มองอนาคตไปยังกับคุณด้วย เขามีความรักให้กับคุณ ความรักความปรารถนาแรงปรารถนาภายในใจของเขานะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากที่จะบอกคุณตอนนี้นะคะ Morning นะคะ The world awaits you นะคะ สวัสดี ทุกเช้า ทุก เช้าทุกเช้าทุกวันนะคะ เพราะว่า โลกของเรานะคะ คือ ทุกเช้าทุกวันมันเป็นโลกของเราอะค่ะ คือเราแบบมีความสุขทำกับตัวเองให้ happy ทุกวันที่ตื่นมานะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้ตื่นมาแบบมีความสุข ได้รับพลังงานที่ดี ได้อะไรที่ happy มีความสุขมากๆ วันนั้นก็จะผ่านไปด้วยดี วันนั้นก็จะมีอะไรดีๆขึ้น เพราะฉะนั้นทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นโลกใหม่ ให้เป็นวันใหม่อยู่เสมอนะคะ ทุกวันในตอนเช้านะคะ พลังงานของคนกองที่1นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 2 นะคะ กับ topic ของเรา เขาต้องการจะบอกอะไรกับคุณตอนนี้ เรามาดูสิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึง คนกองที่2ด้วยนะคะ9ดาบนะคะ9ดาบรู้สึกกลัวนะคะกลัว กังวลไม่สบายใจนะคะอึดอัดภายในใจหวาดระแวงหรือว่าคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เยอะมากเกินไปนะคะทำให้รู้สึก กังวลมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เขาเป็นยังไงต่อ Strength นะคะเขารู้สึก ว่าเขายอมแพ้คุณนะคะเขาแพ้ใจให้กับคุณแพ้คุณอย่างราบคาบถึงจะโมโหนะคะ <laughs> ถึงจะโมโหแค่ไหนถึงจะอะไรแค่ไหนก็รู้สึกแพ้ใจนะคะรู้สึกแพ้ใจรู้สึกว่าคุณคือคนที่สะกดเขาให้ได้คุณคือคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะแล้วก็ สยบเขาได้นะคะสยบเขาได้อยู่ใต้อำนาจเขา อยู่ใต้อำนาจคุณเขาอยู่ใต้อำนาจคุณสยบคุณได้คุณเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งดังต้องมนตราคือเป็นคนที่มีพลังมากๆเลยนะคะเหมือนกับว่า เขาแพ้ใจให้กับคุณนะคะแพ้ใจแล้วเขาก็ยอมคุณนะคะ มีความกลัววิตกกังวลว่าคุณจะ ไม่โอเคให้กับเขานะคะไม่โอเคให้กับเขาจริงๆเพราะว่าห้าไม้เท้าระหว่างคุณกับเขามันมีเรื่องราวขัดแย้งกันนะคะไม่เข้าใจกันปัญหา กันแต่เขาก็ยอมให้คุณนะคะถึงคุณจะเป็นยังไงเขาก็ยอมนะคะ เขาจะเก่งมาจากไหนเขาเจอคุณเขาแพ้คุณนะคะแพ้ใจแต่ว่าความรู้สึกนั้น มันที่มันกลัวมันกังวลมันหวาดระแวงคือการที่ คุณกับเขามีปัญหากันนะคะไม่เข้าใจกัน ขัดแย้งกันแล้วก็ คุณอาจจะนิ่งจากเข้ามาหรือว่าต่างคนต่างนิ่งไปนะคะ เขากลัวที่จะ เสียคุณไปนะคะ จากความรู้สึก กลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆค่ะเพราะว่าคุณเป็นธาตุดินนะคะตัวตนของคุณราชินีเหรียญค่ะคุณมีพร้อมทุกอย่างนะคะหน้าที่การงานการเงินความสวยความน่ารักความมั่นคงความรักเดียวใจเดียวนะคะแล้วก็ความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งความที่ อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ ถึงจะไม่ได้ร่ำรวยหรือว่าอะไรเราก็มีเท่าที่เรามีตอนนี้นะคะพึ่งพาตัวเองได้มีความสุขอุดมสมบูรณ์ได้ด้วยตัวเองนะคะคุณมั่นคงคุณรักเดียวใจเดียวมากๆคุณมี ความเป็นตัวของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขากลัวจะเสียคุณไป เพราะว่าคุณแสนดีเหลือเกิน คุณแสนดีมาก คุณน่ารัก คุณเป็นคนดีมากๆนะคะ คุณมีตัวตนที่ชัดเจนมากๆเลย เพราะฉะนั้นเขากลัวจะเสียคุณไป ความกลัว ความหวาดระแวงนะคะ ภายในหัวใจเขา เขารู้สึกว่าเขายอมคุณ เขาอยู่ใต้ under คุณนะคะ คุณเข้มแข็งมาก <laughs> คุณบึกบึนมาก เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่มีปัญหากันนะคะ ที่ไม่เข้าใจที่เถียงกัน เขารู้สึกกลัวนะคะ กลัวจะเสียคุณไป เพราะว่าคุณดูดีเหลือเกิน คุณ perfect เหลือเกินนะคะ คุณแสนดีเหลือเกินนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ ธาตุไฟนะคะ เขาธาตุไฟหรือคุณธาตุไฟหรือเขาธาตุดิน หรือคุณธาตุดินก็ได้นะคะ เขามองไปยังโอกาสนะคะ มองไปยังโอกาสการเริ่มต้น passion ของการเริ่มต้นนะคะ ที่จะทำอะไรใหม่ๆ ระหว่างคุณกับเขา การเฝ้ารอคอยโอกาสที่จะมาถึงอย่างตั้งอกตั้งใจนะคะ การรอคอย เขาอยากจะบอกว่าเขารอคอยคุณนะคะ เขารอคอยคุณอยู่นะคะ เขารอคอยที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ การเริ่มต้นนะคะ อะไรใหม่ๆด้วยกันการขอโทษนะคะ <laughs> เป็นหนึ่งถ้วยที่เหมือนกับถือขันห้านะคะ ยกถวายใจหัวใจให้กับคุณเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าฉันรอคอยโอกาสอยู่นะ รอคอยการเริ่มต้น passion การเริ่มต้นใหม่ๆกับคุณอยู่นะ ฉันรอคอยการขอโทษอยู่นะนะคะ ที่เรามีปัญหาการที่เราไม่เข้าใจการเกิดขึ้น ฉันรอคอยได้มาเจอกับคุณ แล้วฉันอยากที่จะขอโทษ แล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม สานความสัมพันธ์กันใหม่ได้ไหมคะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณและเขายังมีคุณนะคะ Strength การที่มีคุณอยู่ในหัวใจ การที่ยอมให้คุณคนเดียวเท่านั้น คุณมั่นคง คุณเข้มแข็ง คุณเด็ดเดี่ยวมากจริงๆนะคะ นี่คือ energy ของคุณกองที่ 2 นะคะ Flower Oracle Card คุณได้ Be honest with yourself นะคะ คุณซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณรักตัวเอง และคุณดูดีมากๆเลยนะคะ คุณน่ารักมากๆ คุณเป็นดั่งดอกไม้ ที่มีแต่ความสวยงาม มีความสุขนะคะ ที่มีคุณค่ามากๆ เพราะฉะนั้นเรามีคุณค่าในตัวเราเองมากๆค่ะ เคารพแล้วก็รักตัวเองมากๆ คนที่เข้ามาเขาจะมารักเราแล้วก็เคารพเราเหมือนกันนะคะ ไม่กล้าทำให้เราเสียใจเจ็บปวดอีกต่อไป ยิ่งเรามีความเข้มแข็งแข็งแรง ตัดคือตัดจบก็คือจบ ถ้าเขาต้องการเราจริงๆ เขาจะต้องทำทุกอย่างนะคะ เพื่อให้อยู่ ให้เราเป็นของเขา ให้เราได้เดินทางไปด้วยกันแบบซื่อสัตย์ต่อกัน ชัดเจนซึ่งกัน ไม่มีเรื่องราว ไม่มีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ของสองเรานะคะ นี่คือ energy ของคนกองที่ 2 นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชม มาส่งพลังงานพลังใจให้กับทุกๆคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ กับ topic ของเราค่ะ เขาต้องการจะบอกอะไรคุณตอนนี้นะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่ 3 นะคะ 2 เหรียญนะคะ ความรู้สึกมี passion นะคะ ยังคงคิดถึงคุณมันเหมือนกับมีแรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงมีคุณอยู่ในหัวใจนะคะ ที่ยังวนเวียน เขารู้สึกว่าคุณกับเขามีความเหมือนกันนะคะ แต่มีความแตกต่าง รู้สึกว่า ยังคงคิดถึงคุณอยู่ 2 เหรียญเป็นความรู้สึกของ Infinity นะคะ Infinity ความรู้สึกเหมือนกัน ความรู้สึกว่าเข้ากันได้ดี แต่มีความแตกต่างกันระหว่างคุณกับเขา แล้วก็ Judgment นะคะ เขาอยากที่จะพูดคุยหรือว่าได้เปิดเผยอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้ และอยากให้คุณตัดสินใจนะคะ ระหว่างเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ คุณจะได้รับข่าวคราวจากเขา แล้วเขาก็อยากที่จะให้คุณรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างภายในใจของเขานะคะ Judgment คือการตัดสินใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้หรือไม่ได้นะคะ ออกมาแล้วค่ะ 1 ดาบนะคะ เขาต้องการที่จะเข้ามาเคลียร์ เข้ามาติดต่อสื่อสาร เข้ามาชัดเจนกับคุณนะคะ เขามี passion ของการต้องการที่จะเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุย การเคลียร์ในเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์นะคะ การชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันมีเรื่องราวที่มีประเด็นอยู่ตอนนี้นะคะ และเขาอยากให้คุณตัดสินใจค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันจะไปต่อได้หรือไม่ได้นะคะ ว่าคุณต้องการที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์กับเขาหรือเปล่านะคะ มันเป็น1ดาบ แล้วก็ Judgment การที่เขาอยากที่เหมือนกับจะอยากที่จะชนะหัวใจของคุณนะคะ The Star การเริ่มต้นการปรับความเข้าใจ การร้องขอนะคะ เขาอยากจะพูดคุยกับคุณมากเลยนะคะ แล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ และเขาอยากจะให้คุณได้ตัดสินใจด้วยว่าเขาจะมีโอกาสนั้นไหม ที่จะเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยกันนะคะ อยากที่จะขอโทษอะค่ะ เหมือนกับถ้าคุณกับเขามีประเด็นนะ เพราะว่าเขามี passion ของการที่จะเข้าหาพูดคุยติดต่อสื่อสาร การเข้ามาเคลียร์กันนะคะ เคลียร์ปัญหาระหว่างคุณกับเขา เขาอยากบอกว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ ได้ออกมาแบบ ไปในทางที่ดีนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์เริ่มต้นกันใหม่ไปในทางที่ดี คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมากๆนะคะ เป็นคนที่ ฉลาดหลักแหลม เป็นระดับผู้นำระดับผู้บริหารได้ มีความรู้รอบด้าน รู้ทันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คาดการณ์คาดเดาเหตุการณ์ได้ดี และเป็นคนที่รู้ด้วยว่าความสามารถที่ดีควรจะเป็นไปในทิศทางไหน มันเป็นเหมือนกับ Infinity เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนเก่งและฉลาดมีไหวพริบมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น เขาอยากให้ความสัมพันธ์ไปทางที่ดี แล้วเขาก็คิดว่า มันสามารถที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ไปทางที่ดีได้นะคะ เขาอยากที่จะเข้ามาชัดเจนแล้วเข้ามาเคลียร์กับคุณ มันมีคำพูดนะคะ อยู่ภายในใจที่เขาต้องการที่จะพูด ต้องการที่จะบอกคุณ ว่าเราเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ฉันยังคงรู้สึก เราเข้ากันได้ดีนะคะ เรารู้สึกผูกพัน Six of Cups เห็นไหมคะ เขารู้สึกผูกพัน ยังพูดไม่ทันจบเลย 6 ถ้วยนะคะ 6 ถ้วยเขารู้สึกคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงอยากเจอนะคะ อยากมาหา มันคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆนะคะ อยากพบเจอ การได้คิดถึงคุณ แล้วมันรู้สึกว่ามันสะท้อนเห็นภาพระหว่างคุณกับเขาที่ได้เดทกัน ที่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ แล้วก็ได้มีความรู้สึกของความอบอุ่นภายในใจนะคะ มีความสุขเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณ นะคะ เขาอาจจะตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ แล้วก็มี passion กับคุณมากๆนะคะ มีแรงดึงดูด มีความเสน่หา รู้สึกมันเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะ ศีลเสมอกันอะไรแบบนี้ รู้สึกว่าคิดถึงแล้วรู้สึกว่า ได้ ฝันถึงคุณนะคะ ได้มโนถึงคุณ แล้วก็อยากเจอคุณนะคะ ความคิดถึงการฝันแล้วก็อยากเจอ เพราะฉะนั้นเขาต้องการที่จะบอกคุณว่าเขาอยากที่จะเข้ามาเคลียร์นะคะ ปัญหาระหว่างคุณกับเขา การติดต่อสื่อสาร การเคลียร์ การชัดเจน แล้วก็การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ การขอโอกาส ขอพรนะคะ ให้คุณตัดสินว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะไปต่อได้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเขาคิดถึง นะคะ แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินหน้าต่อไป ได้นะคะ แล้วก็ อยากที่จะให้มันไปต่อในทางที่ดีด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะ Stand up for yourself นะคะ เราอยู่จุดของเราก่อนนะคะ ยืนอยู่จุดของตัวเอง ยืนอยู่ในที่ของตัวเองนะคะ สิ่งต่างๆมันจะเข้ามาได้ มันจะต้องเข้ามาในวันแล้วก็เวลาที่ใช่เท่านั้น เรามี แสงสว่างในตัวเอง มีความรู้สึก ที่ชัดเจนนะคะ เมื่อไหร่ที่เราชัดเจน เรามุ่งมั่น เราแน่วแน่ เราจะประสบความสำเร็จได้ในทุกๆเรื่องนะคะ และเรามีจุดยืนของเรานะคะ เราก็แน่วแน่ของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเขาอยากที่จะมีจุดยืนกับเรา เขาจะต้องแน่วแน่แล้วเขาจะต้องเข้ามาหาเรานะคะ ความที่เป็นผู้ชาย ความที่เป็นแมนที่จะต้องปกป้องเรา แล้วก็ให้เกียรติเราเคารพเรา จะต้องเข้าหา แล้วก็ต้อง take action จะต้องติดต่อสื่อสารพูดคุย เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่มั่นคงเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งอยู่แล้ว มีจุดยืนเป็นของตัวเองนะคะ มีความคิด มี การกระทำเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะคะ สิ่งต่างๆ คือแสงสว่างตัวเรานี่แหละนะคะ กับความคิดของเราจุดยืนของเราที่ชัดเจนนี่แหละ คือแสงสว่างของตัวเรานะคะ ที่จะกระจายออกไปนะคะแห่งพลังงานที่ดีๆ แล้วก็พลังงานที่ดีๆ ก็จะส่งกลับมาให้กับทุกๆคนเหมือนกันเลยนะคะ นี่คือ energy ของพลังงานของกองที่ 3 นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ มาส่งกำลังใจแล้วก็พลังงานให้กับทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะไปแล้ว สวัสดีค่ะ